เอ้า
สามตัว
ดูนิ่งๆนะแต่ได้อะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านนะคะนี่เรามาพบกับแอมกับปลาคึมเราจะมา หว่านแห เปลี่ยนบรรยากาศหาปลากันเนี่ย น้ำเพิ่งลงนะเนี่ยน้ำกำลังลง ในท่ออะเสียงอะ เสียงแบบนี่เลยโคกๆอยู่ในท่อเนี่ยในท่อเนี่ย แหลากแหลากใช่ไหมเนาะ แหลาก แหปลาปลาซิวอะแหน้อยอะแหที่อะ เอามาปากเดียวใช่ปะ อีกปากไม่ได้มาไง แล้วตรงไหนที่หนูได้ชะโดไปอะ
ชอบเหรอ
หมายแตก นี่ถูกแล้ว กัดกัดเบ็ดไอ้เจ้าคุณดีดี แต่ไม่ติด ข้างหน้าคนยังเยอะเลยอะ ติดยอดม่วง ดึงเออ
เอาใช่ไหม
หืม
เอาใช่ไหมเมา
โอ้โหอะไรนะขึ้นนะ
เมา
ไอ้เมาหรือไอ้ไรฟองฟอดเลยอันนี้แห่ ปลาใหญ่เปล่า
เมาเยอะ
ตรงนี้เมาไง
เมาที่ไปนะ
นั่นน่ะ ปลาตะเพียน สลัดให้มันลง ข้างล่าง ติดนี่นะ แล้วอีกปากไปไหนอะเนาะ
อืม
ปากใหญ่อะ ปากหน้าหน้าสอกปากนี้ โอ้โหขาวกุเลย ถ้าไม่ใช่เมาก็ดีดิ มันจะเป็นปลาตะเพียน ปลาสร้อยเล็กๆอะ ระวังขยงนะ ปลาใหญ่ออกไปแล้วมั้ง ที่โดดตัวใหญ่อะ เหลือตัวเล็กๆขาวกรุเลยอะ ได้อยู่ ไม่มีขยงมั้งมีขยงโอ้ข้างล่างตัวใหญ่ ปลาอะไรปลานิลไง เสาะเลยป่ะหรือว่าไปเสาะบ้าน อืมไปช่วยเก็บ เยอะเนี่ย ปลาสร้อย หาอะไรมัดป่ะ ไปช่วยเก็บปลาก่อน มีทอดกุ้งเลย นี่กุ้งกุ้งเต้นก็มี ปลานี่ก็มีเยอะเลยปลาเนี่ย ขยงมีนะเนาะ ปากเดียวแล้วนี่คนเดียว แค่แค่อันเดียวเนี่ย <laughs> เพียบเลย มาดูปากที่สอง มาลุ้นๆปากที่สองกันจะมีตัวมีแต้มไหม ปากแรกก็พอหมานอยู่ อันนี้ปากแรกเลยเนี่ย บรรยากาศ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่หยิบเอา มันขึ้นอยู่ตรงนั้นอะไม่รู้ปลาอะไรเหมือนปลาช่อนเลย ชะโดเนี่ย
ไม่เอาติดหรอกนะ
ไม่ค่อยติดนะติดแผลใหญ่กว่านี้ ฮะ
ดูว่ามันเข้าอย่างเงี้ย
โอ้โหโดดออกเลยเห็นเห็นเลย ปลานิล เดี๋ยวไปทอดทางนู้นดินะ มุมนู้นอะ ฮะ
แผลมันก็ติดเลยนะ
ดูมุมนู้นอะขึ้นอยู่มุมนู้นก็ขึ้น ฟองฟดเลยนะ ฟองขี้เลนไง
นี่ฟองปลาเลย
หึ
นี่ฟองปลา
ฟองขี้เลน
นู่นหัวจะโดผืน ยังที่ติดตัวน้องตัว
ตัวนั้นต้องหกเที่ยวไปวันนั้นอะ
ไม่อยู่ อยู่เพียงที่ก็ตัวเดียว
ปลาขาวเยอะอยู่ อู้ หุ้ย เอา
สามตัว
สามตัวชะโด เอาวะ ดูนิ่งๆนะแต่ได้อะเอาชะโดอะอู้สุดยอดนี่ ชะโดไซส์แว้น
เอาเอาตัววิ่งมาใส่
ก็ไซส์ครึ่งโลแล้วเนี่ยเนาะ ตะวิ่งใส่ชะโดเนี่ย
อืม
ไม่มีกระสอบอยู่นะ อะไรของเองวะ เฮ้ยแต่ทอดอย่างเงี้ยเขาจะหมานดีนะ ทอดไม่บานอะ มีตุงตุงแหงไหม
ทิ้งทิ้ง
ฮะ ตึงไหม ฟองฟดเลย
อยู่
จะอยู่เปล่า ไม่ขึ้นเลยอะ ไม่รอมันขึ้นก่อนนะ แห่มันเปียกมั้งมันไม่ค่อยบาน มีไหม
อืม
เงียบปิ๊บ มีแต่ปลาขาวชะโดไม่มีแล้ว
อืม
แล้วอะไรเนี่ยตัวหนึ่งอะ ปลาบู <laughs> อันนี้ได้ปลาบู โอ้กลมบล็อกอ้วนตุ๊บ <laughs> นี่ ปลาบู โอ้ตัวใหญ่ด้วย อยู่อีกปากหนึ่ง มันจะจ้องละ โอ้ อันนี้มีแน่นอนข้างในอ่ะแต่จะอยู่หรือเปล่า มีชะโดแน่นอนในแหเนี่ย แต่ไม่รู้อยู่หรือเปล่านะ ฮะ เออเพราะมันอยู่มุมนั้นอะไม่เห็นมันขึ้นอยู่มุมนั้นอะ น่าจะหลายตัวด้วยแต่ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่านะแห่จะเอาอยู่เปล่านะแห่เล็กด้วย ฮะ เดี๋ยวก็รู้นิ่งไม่นิ่งอะ มันก็นิ่งงั้นนะ บางทีก็ มุดขี้เลนก็ไม่ได้แห่ลากอย่างเงี้ยต้องงมแห่งม แต่ปลาขาวอะเยอะมากเลยฮะปลาเล็กอะ ปลาสร้อยอะเล็กๆอะ นี่ปลาชะโดขึ้นเนี่ยตุบเลยน้ำ ไม่มีไงหนู มีโดดเห็นเห็นเลยอะแต่เพื่อจะไม่อยู่ โอ้มีอยู่ มีตัวเดียวเหรอ โอ้หลายตัว โอ้อันนี้ขาวกุเลย สุดยอด อันเนี้ย โอ้ อันนี้ได้ขาวเลยปลาขาวก็เยอะ กลับเลยไหมเหรอ เออไม่ต้องทอดแล้วปะรวบกลับแล้วนี่ชะโดก็เยอะเนี่ย เดี๋ยวสองสามตัวนะเอา ไม่ต้องสอแล้วมั้งหรือจะสอ ชะโดกี่ตัว
ต่ออีก
ฮะ
ยังไม่พอแล้ว
หรือจะไปต่อ
ไปหน่อยนะ
อ่ะงั้นก็สอช่วยกัน
ไม่ขี้เกียจเหรอ
ฮะ
เอาแหกขึ้นบ้านไปกลับบ้านไป
อ่ะแล้วไม่ทอดเลยใช่ไหม
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ฮะ
เปิดแล้ว
เปิดเลย
กระสอบกระสอบไปไหน
อ่ะสรุปว่ารวบเก็บกลับบ้าน เดี๋ยวไปสรุปผลงานกันที่บ้าน <laughs> ไม่ไหวละ กลับมาเสาะที่บ้านเลยผลงานเนี่ย ชะโดได้กี่ตัวก็ไม่รู้เนี่ยอย่างน้อยมีสองตัวสามตัวเนี่ย ในแห่เนี่ยข้างนอกอีก ดูที่พ่อนี่ที่พ่อเสาะมาจากนู่นเลยนี่ เป็นเป็นตะกร้าไอ้ตัวนี้เปื้อนนะ มันก็มีเปื้อนบ้างแล้ว ล้างน้ำก่อน มีปลาบู่ด้วยนะ ไหนปลาบู่มาดูด้วยพ่อ นี่ นี่ปลาบู่นี่ ตัวยังสวยเลย ผลงาน
ไอ้เนี่ยมันต้องการนะกระตบตกมาข้างเลย
ชะโดห้าตัวปลาช่อนหนึ่งปลาบูหนึ่ง อันนี้ปากที่ ที่ไม่ได้เสาะมานะ ปากที่เสาะมา กำลังนั่งทำอยู่ เยอะอยู่